ไปแล้วบ่ เออเดี๋ยวเราเขาเมื่อยละ เดี๋ยวเอาที่มันก่อนเดี๋ยว
ก็เอาเงินเลยนะครับ ออกทั้งมุกดาหารนะครับ ออกมุกดาหารนะครับ แบบข้ามผ่านลาวข้ามไปเวียด อันนี้คือเส้นทางของเพิ่นนะครับ แต่ว่า รถบ่ทันมานะครับตอนนี้นะครับ ต้องเป็นรถพ่วงนะครับ จริงๆแล้ว แต่ว่า ตัวนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ เตรียมขึ้นรถอยู่นะครับ พี่น้อง กำลังขึ้นรถนะครับ นี่ เช็คเอางัวขึ้นครับชุลมุนวุ่นวายเนี่ย เตรียม เป็นงัวอ้วนนะครับ ตัวแม่ก็ได้ตัวผู้ก็ได้ครับพี่น้องครับ เห็นแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ตลาดนัดแยกการช่างครับพี่น้องครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ บรรยากาศ ด้านในแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็แน่นขนาดคือเก่าครับพี่น้องงัวเขามาหลายเกษตรกรกับเขามาหลายนะครับ อันนี้เป็นช่วง เช้าๆนะครับ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งนี่เกษตรกร อยู่นี่ก็ที่แตกต่างไปจากหม่องอื่นนะครับ ก็คือเกษตรกร จะเข้ามาหลายกว่า ทุกหม่องนะครับ ในในสามสนามที่ผมย่างอยู่กัน นะครับ พี่น้องสิเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยมากันเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็หารอบเบิ่งงัวด้วยครับเด้อ เดี๋ยว สิพาพี่พาน้องนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับย่างเลาะสอบถามราคางัวครับมื้อนี้ว่าอัปเดตราคางัวครับงัวเลี้ยงงัวเนื้อนะครับ เป็นจังไดแน่นะครับ ในห้างจากต่างประเทศเขามาบอนะครับนี่ เว้าถึงกับย่างก็เห็นมาแล้วครับพี่น้อง ในห้างต่างประเทศ ขายไปเป็นยกชุดนะครับ ขายขายเจ้าบาทป๋าสามตัวเนี่ย ไปแล้วครับพี่น้องครับ ตอบบ่ทันเป็นงัวร้อยสเปกนะครับเด้อไปแล้วพูด เมากันสามตัว เอาเริ่มนี้นะ นี่ครับพี่น้องครับของ ห้อยดอกครับพี่น้องครับบ่ถึงหมื่นรอดหมื่นนะครับรอดหมื่นอยู่เจ็ดร้อยครับตัวนี้ เก้าพันสามเด้อครับ เด้อ เครื่องครบ เครื่องครบเด้อครับ เด้อเครื่องนี่หมายถึงว่าเครื่องก่อยเครื่องลาบแม่นว่า ว่าตัวนี้ว่าเครื่องครบนะครับเด้อเนานะครับพี่น้องเก้าพันสามร้อยราคาต่อรองกันได้ของหอยด็อกเตอร์ครับพี่น้องเอามาจากตัวมันเนี่ย
ตัวเดียวนี่แหละครับตัวนี้
เอามาตัวเดียวแขนแขน
ว่าจะ
ราคาต่อรองเนี่ยต่อได้หลายบ่
มันสุดแล้วครับเพิ่นต่อลงมาเหลือเก้าพันสามครับ
ต่อ อ๋อเพิ่นต่อลงมาเหลือเก้าพันสามแล้วนะครับ
ราคาเปิดอยู่หมื่นสิบห้าร้อย
อืมนี่ สูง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 ปานใดนี่
ร้อยยี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยยี่สิบบวกนะครับ สังเกตการประมาณร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้องครับ ของฮอยด็อกเตอร์นะครับราคาต่อรองได้ครับเป็นเว้าซื่อๆเด้อเก้าพันสามยังต่อได้อีกหลายเติบอยู่นะครับเอาฝากเบอร์
ศูนย์แปดแปดสองหนึ่งห้าเก้าหกแปดเจ็ด
ครับ ครับไปจากไหนมาไปเห็นหยังมานี่ครับพี่น้องครับนายห่างมาเลยสวัสดีครับผม
บ้านเผาครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
สามสิบตัวครับ
สามสิบตัวแล้วครับ สงสัยมามามาตั้งแต่เมื่อวานบ่ครับ เข้าตั้งแต่เมื่อวานส้มปล่อยได้เยอะไหมครับ
ปล่อยได้ไม่เยอะเมื่อวานฝนตก
อ๋อก็เลยมาที่นี่ นะครับอันนี้หอยลงมาเล่เด้อครับเด้ออ่าราคางัวเป็นไงครับเนาะ
ขึ้นขึ้นมาหน่อย
ขึ้นขึ้นมานิดนึงนะครับขึ้นมานิดนึงนะครับก็สายเนื้อสายขุนเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ตัวผู้นะครับพี่น้องครับทุกรอยนะครับขอให้ราคาตรงกันเอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
สี่เจ็ดหก
ครับ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับผมหอยมาเล่นะครับเด้อขอบคุณครับ เดี๋ยวลบโหลดเพิ่นก่อนนะครับเด้อ
น่ากิน เขาได้บรุษกับยูทุนแต่ละมือ
นี่
เอา
นี่ครับพี่น้องปิดแล้วแม่นปะ
กินแล้วกินแล้ว
ปิดแล้วนะครับปิดเก้าพันนะครับหอยดอกนะครับเอินเก้าพันสามขายเก้าพันพุดเลยปิดแล้วนะครับนี่ใบเพิ่นนะครับ เอามาตัวหนึ่งนะครับหมานครับพอจะลงรถขายเลยครับพี่น้องครับหมานหมานหมานนะครับพี่น้องโอ้หอยดอกหมานนะครับปิดไปแล้วเอาตัวนี้ของไผ่เนี่ย
นี่ครับ ของผมเหรอครับ
เอาว่าเท่าไหร่อีกบาท
วัวสากแปดพันหาซื้อครับ
แปดพันห้าร้อยนะครับ ราคาต่อรองได้อีกนะครับเด้อนี่งัวขุนงัวโค้งแปดพันห้านะครับผู้ใดเบิ่งออนไลน์ก็ โทรเข้ามาเลยครับพี่น้องยังเหลืออยู่ตอนนี้ แปดพันห้าร้อยราคาต่อได้อีกคือเก่าครับ ฝากเบอร์หรือบ่เฮา
เนี่ย
ฝากเบอร์หรือบ่
ฝากแล้วครับ
อ่าฝากแล้วนะครับพี่น้องครับฝากแล้วนะครับเด้อ
ศูนย์แปดแปดสองหนึ่งห้าเก้าหกแปดเจ็ด
ครับห้อยด็อกเตอร์
มีทุกไซส์ครับ
มีทุกใส่นะครับเหลือเหลืองัวในคอกประมาณจักตัว
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบกว่าตัวนะครับแห้งขายแห้งเหลือหน่อยครับพี่น้องครับแห้งเลี้ยงแห้งเหลือหน่อยไปเรื่อยได้หอยดอก
จะเปลี่ยนไหมครับ
สิเปลี่ยนไม่เป็นจังไดก็
จะเอาหัวดำมาเลี้ยงครับ
อ๋อเอาเป็นงัวดำนะครับเอาไม้
หัวกัดครับ
งัวกัดเนาะ นะครับเปลี่ยนมาเป็นสายเหนือโดยตรงนะครับเด้อบาทนี้หอยดอก ติดตามเพิ่นต่อไปครับ ครับพี่น้องครับสายเหนือสายขุนโตจริงครับสวัสดีครับลุงออมครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป็นจังไหนเนาะคือบ่ได้เอาลงจากรถเนาะ
อ๋อเฒ่าแก่ ส่งออกมามาเลเซียเขาซื้อเบิดเบิดล่ำเลยครับซื้อตัดล่ำเลย
อ๋อ เพิ่นเพิ่นเหมา
เมาครับ
เพิ่นเหมานะครับ พี่น้องครับนี่งัวลุงอ้อมบ่ทันได้ลงจากรถครับพี่น้องเหมากันในรถเลยนะครับจักโตเนาะเดี๋ยวผมนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโต
หกตัวครับ
หกโตเอาเบิดเลย
เอาเบิดเลยครับ
เอาเหมิดเลยนะครับ พี่น้องครับเหมากันเป็นล่ำนะครับจริงๆเราก็ลุงอ้อมถึงเหมาหลายหลายรอบอยู่เด้
หมอประจำครับทำว่างามแบบนี้แม่นครับต้องต้องคัดงัวได้งามๆแบบนี้นะครับ
เหมาประจำเนาะ อ๋อส่วนส่วนใหญ่เพิ่นมักเอาร้อยจังไดครับ หรือว่าแล้วแต่
คือคือเขาต้องเบิ่งสไตล์เขาซื้อครับ
ครับ
เวียดเสียแบบอีกแบบนึงนะครับ
อืม
อันนี้คือสไตล์ของมาเลเซียครับออกมาเลเซีย
อ๋อ ครับ
มาเลเซียเสียเอาสไตล์มีเขาครับให้บอกว่า
อ๋อต้องต้องให้มีเขานิดนึง
ต้องมีเขาคู่โตครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับลุง
อ่าเบิ่งสามตัวใหญ่ก่อนครับสามตัวใหญ่
เอาเบิ่งสามตัวใหญ่เด้อครับเด้อสามตัวใหญ่
สามตัวใหญ่นี่เฉลี่ยกันแล้วตกตัวละหมื่นห้าพันครับ
โอ้หมื่นห้าพัน
ครับแมน
ครับ
ถ้าเขามาขายอยู่ตลาดเขาก็ขายอยู่ประมาณหมื่นหกถึงหมื่นหกพันหาครับแต่ว่าอันนี้ถ้าแกประจำเขาจะเอาซื้อน้ำประจำนะครับเขากับแบ่งกำไรไว้เขาน้ำค่ารถเข้าไป
อ๋อ ครับ อ๋อกับ ค่าค่ารถเข้าไปมาเลมันไกล
ครับแมนแล้วอันนี้ตัวน้อยครับอ่ะผ้า เอฟ ซี ลงตัวน้อยตัวน้อยต้องมีเขากันครับ
ครับ อ๋อ
ตัวน้อยนี่เฉลี่ยกันแล้วจะเป็นตัวละหมื่นสองพันแปดร้อยครับ
หมื่นสองพันแปดร้อย
ถ้าเขาขายอยู่ตลาดเขาก็ต้องขายอยู่ประมาณหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
อ๋อ
อ่าตอนนี้แต่ว่าอันนี้เขาจะเอาอยู่ข้างนอกเบิดแล้วคือคือคือยกล่ำเบิดเลยนะครับ
ครับผม เขาเขาเขาเหมา
ครับเหมาเบิดเลย
นะครับเขาก็มีการแบ่งปันกำไรให้เขานำ
แม่เขาต้องแบ่งกำไรเขานำครับเพราะว่า
เพื่อค่ารถค่าค่าเรือเนาะ
อ่าค่ารถค่าเรือเขาครับพวกเขาจะไปฮอด
ครับ อืม
เขาก็อาศัยว่าขายขายยกเบิด
ครับ
ครับแล้วก็นี่ก็คือล่อล่อตัดสิไปส่งเขาแค่นั้นเอง
ครับ อ๋อ
ถ้าเอฟ
ว่า
ซี มาเบิ่งว่าสไตล์มีเวียดมากบาดนี้ครับคนละอย่างนะครับอันนี้อันนี้คือสไตล์มาเลเซีย
ครับอ่าง่วงง่วงเวียดเด้อครับบัดนี้ ครับผมบัดนี้ง่วงเวียดเด้อครับเด้อบัดนี้
สไตล์เวียดมากครับนี่
อ๋อนี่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 พี่น้อง
ต้องต้องรอต้องโหลนครับบ่มีเขา
อ๋อต้องรอต้องโหลนบ่มีเขาเดี๋ยวนี้
โตอ่าโตอ้วนน้ำหนำ
เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับแมน
เดิน
อันนี้อันนี้เวียดกับเขมรฟังสาแก้วครับเขมรกัมพูชาครับเสียเอาแบบนี้
อืม ครับ ครับ
ครับเป็นเป็นรอโหลนบ่มีเขาครับ
ครับ
แล้วแล้วก็โต๊ะต้องต้องโต๊ะอ้วนน้ำหนำสีนะครับ
อ๋อต้องต้องท้ายต้องเต็ม
ครับแมนแข้งขาต้องไงนะครับ
นะครับ อ๋อตัวนี้สายเวียดนะครับเด้ออยู่ทั้งรถนี่เป็นสายมาเลครับพี่น้องครับ
ครับ ครับสายมาเลยครับทีนี้เขาเป็นตัวครับ
นี่ สายมาเลนะครับ
เออเวลาเขาเอางัวมาขายเขาต้องอ่านว่าตลาดนี่เวียดเขาตลาดคุณมาเลเซียเขา
อ๋อครับ
คือมืออื่นตลาดอุบลครับ
ครับ
อุบลเนี่ยกับเจ้านี่แหละเขาไปอีกครับ
ครับ
อ่าของ
ก็หมุนนี่ล่ะ
แม่นครับ
หมุนไปนะครับพี่น้องครับ
ครับเจ้านี่ก็สิไปไปไปไอ้อุบลครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าผมไปถ้าผมไปยโสก็สิเอาสไตล์เวียดนามครับบัดนี้
อ๋อ
สไตล์เวียดนามครับไปยโสก็ถือซื้อโยล่ำแบบนี้กันครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาเขาซื้องัวเขาคอกเขาต้องคัดออกครับว่า
อ๋อ
งัวโหลนคัดออก
ครับ
ไปไว้ตั้งหาก
ครับ
งัวมีเขาก็เอาไว้ตั้งหาก
อื
ครับ
ม
แล้วก็สีก็ต้องได้แบบนี้ครับ
ครับผม
ถ้าสีออกแดงๆก็บอกกันนี่ครับ
ครับ อันนี้คือลุงอ้อมครับ ลุงอ้อมนี่ ถือเมาส์ประจำนะครับพี่น้องครับคัดงัวมาให้เราก็ส่วนหลายบ่ได้ลงจากรถครับขายทั้งรถเลยนะครับขายยกล่ำยกล่ำกำไรกับถัวเฉลี่ยกันไป
ครับเฉลี่ยทำทำได้กับตัวเฉลี่ยกันไปครับ
ถัว ถัวเฉลี่ยนะครับ
ครับคือจังซี่เขาก็เฉลี่ยกันไปครับ
ครับ
เฉลี่ยกันก็พออยู่ได้ครับ
ได้พออยู่ได้ได้ตัวตัวหลายตัวได้หลายได้น้อย
ครับ
ตัวได้หลายได้น้อย
อ่ายกตัวอย่างให้ เอฟ ซี เบิ่งครับคือยังตัวตัวมีเขาสองตัวตัวตัวแรกกับตัวที่สามนี่ครับ
ครับ ครับ
ตัวแรกตัวที่สามได้ตัวทุนขึ้นนะครับ
อ๋อ
ตัวกลางคือได้กำไรครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าตัวนั้นตัวแรกกับตัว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 แรกกับตัวสามผมซื้อมาหมื่นห้าพันพอดี
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าตัวตัวอยู่กลางเนี่ยผมซื้อมาหมื่นสามพันห้า
อ๋อครับ
ครับมันเฉลี่ยกันได้น้ำน้ำตัวนี้พันห้า
อ๋อ ครับผม
งวดสามตัวก็เฉลี่ยแล้วตกกำไรตัวละห้าร้อย
ครับ
ครับไปอีกสามตัวกลางนี่ไอ้สามตัวน้อยนี่
ครับ
คือกันครับอ่าผมซื้อมาแล้วมันก็ตกเฉลี่ยกันตกตัวละหมื่นสองพันห้าก็มี
ครับ
หมื่นสองพันถ้วนก็มีครับหมื่นแปดพันไอ้หมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยก็มีเขาก็ขายไปหมื่นสองพันแปดร้อยครับ
อ๋อ ครับผม ครับผมเฉลี่ยกับประมาณห้าหกพัน
ครับแมนกำไรครับประมาณ
กำไร นะ กำไรห้าหกพันนะครับพี่น้องครับ
เรือเรือกันแล้วกับตัวละพันครับหารออกแล้วกับตัวละพันพอดี
ตัวละพันนะครับตัว ตัวละพันกับพ่ออยู่ได้นะครับพี่น้องครับเป็นจังไดราคางัวบาทในซุมื้อนี้
ครับ พออยู่ได้หักค่าน้ำมัน ราคางัวก็ถือว่าก็ถือว่าดีอยู่เลยครับ
อืม
แต่ว่าให้แพงแห้งกับบ่ทันแพงแห้งครับแต่ว่าก็ดีอยู่คือว่าขับเคลื่อนตลาดเข้าไปได้ได้เรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับผม
สังเกตว่าเกษตรกรเขาก็ได้ขายงัวได้เรื่อยๆ
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดให้งัวส่งออกได้เรื่อยๆนะครับ
แม่นครับ
เบิ่งไปเบิ่งมาผมคิดว่างัวมันสิเบิดเบิดตลาดแล้วเด้อ
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันก็ยังพันเบิดได้เพีย
ครับผมครับช่วงนี้ก็เวียดเต็มสนามเนาะ
ครับกับมีเวียด
เวียดเต็มสนามแต่ว่ามาเลเราก็ซื้อละหลายเด้
มาเลยครับง่วงง่วงมันนี่สิออกมาเลยครับมันแดงออกออกมาเลย
แม่นมื้อนี้ได้สี่สิบตัวแล้วแหมผมคุยกับลาว
ครับแม่นครับเจ้านี่ออกมาเลย
ครับ
ออกมาเลยเบิดแต่อาทิตย์นี้แกบอกว่าแกต้องซื้อเลยหกพ่วงนะครับสิบล้อพ่วงหกคันอาทิตย์นี้นะครับ
อืม ครับ
อ่ามื้ออื่นเจอกันอยู่อุบลครับ
มื้ออื่นเจอกันอยู่บ่เอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องครับลุงอ้อม
ครับแกนัดผมอยู่ ครับถ้าถ้าถ้าพี่น้องอยากได้ว่าเขาเรียกขอบคุณกับเบอร์โทรผมครับ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์แปดศูนย์แปดสองศูนย์
ครับ
ครับป้อมโคขุนหรือว่าเสถียรฟาร์มครับผมเอาเพื่อนเกียงสีเกตเท่าครับ
พ่ออ้อม ครับผม ครับลุงอ้อม
ถ้าอยู่ใกล้ๆส่งฟรีนะครับเด้อสีเกตเท่าส่งฟรีครับ
<laughs> ครับลุงอ้อมนะครับอ้อมโคขุนนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับกะ โทรสอบถามลุงอ้อมหรือว่าขอคำปรึกษาต่างๆนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามลุงอ้อมได้มื้อนี้ลุงอ้อมกับหมานหมานคือเก่าครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สาย เนื้อครับพี่น้องครับงัวแองกัดครับพี่น้องเดี๋ยวสิสอบถามของไผเนาะครับเนี่ย ใส่เจ้าของเพิ่นเนาะ อ๋อกินข้าวจี เดี๋ยวผมสิถาม งัวงัวแม่ดำจักบาทกว่าพ่อใหญ่ งัวงัวแม่ดำจักบาทงัวแม่ดำ สองหมื่นห้านะครับพี่น้องครับตัวนี้งัวแม่ดำแม่กัดใหญ่ๆด้วยครับเด้อเพิ่นเอิ้นไว้สองหมื่นห้าครับ สำหรับ อ่าผู้ใดเอาไปเฮ็ดนะครับเป็นงัวสาย แม่บอกสายพรีเมียมครับพี่น้อง สองหมื่นห้าพันหายากอยู่เด้พี่น้องงัวเพิ่นเพิ่นท้องบ่ปะ
ว่าจังว่า
จังหวะผมเอาต่อเข้ามา
ครับ
เอางัวเอาต่อเข้ามานะครับ พี่น้องครับก็โครงสร้างดีครับเลี้ยงนำเลี้ยงเพิ่นก็ดีอยู่นะครับ พี่น้องครับบ่ได้จอยแห้งนะครับ ตัวนี้เงี้ยวๆเลยสายการเอาฝากเบอร์ในป๋าออนไลน์อยู่มีเบอร์บ่
มีครับ
อ่าฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าสองศูนย์เจ็ด
ห้อยหยังก่อ
พอยอด
ห้อยยอดมันจะใส่เนาะครับ
มันตะกาศ
บ้านตะกาศกันทะลักเข้านี่ล่ะนะครับ ผู้ใดอยากได้ด้วยครับเด้อ
วัวดำมันกำมันเวท
งัวดำนะครับสาย สายเนื้อสายขุนพรีเมียมครับพี่น้องครับแองกัสนะครับโทรมาได้นะครับหลายๆคนก็หาอยู่ครับ
มันกำมันเวท
นะครับผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นครับ
ขันมันขันมันถือกันมันบ่มีเว้น
มันกำมันเวท
ไปแล้วพี่น้องโอ้ย ของแท้ ของแท้ด้วยครับเด้อ
ผู้ใดแนวนี่ ของมันไม่ใส่นี่
ไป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 
ของผู้ใดนี่เสียยอด จะบาทค่ามัน
นี่ครับพี่น้องครับงัวจอยงัวโค้งนะครับเด้อแม่ลูกครับพี่น้องเป็นงัวน่ะเลี้ยงก็ได้งัวเนื้อก็ได้ครับเดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นแม่เป็นแม่ลูกบ่ครับเนี่ย
ครับแม่ลูก
แม่ลูกว่าเท่าไหร่เนาะ
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่พันนะครับแม่กะใหญ่ๆนะครับเพชรเป็นสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับลูกเป็นงามๆครับพี่น้องครับใจลูกดีอยู่ นะครับลูกเป็นตัวแม่นะครับเด้อแข้งขาใหญ่ดีครับ เป็นงัวราคาพอฟังอีกตัวหนึ่งครับ สองหมื่นสี่ราคาต่อรองได้เนาะพี่เนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองกันได้ครับพี่น้องแม่เพิ่นเป็นจังไดสถานะขึ้นเลยหรือยังหรือว่าผสมแล้ว
ยังบ่ทันผสม
ยังบ่ทันได้ผสมลูกเพิ่นประมาณจักเดือนเนาะพี่
เจ็ดแปดเดือน
ประมาณเจ็ดแปดเดือนมื้อนี้เอามาจักโตมาเนี่ย
เอามาสี่ตัว
เอามาสี่ใหญ่ๆนี่ก็ของเฮาบ่ครับเนี่ย
แม่น
ใหญ่ๆนี่ว่าเท่าไหร่เนาะ
สองหมื่นสี่คือกันครับ
แม่แม่ท้องบ่ครับหรือว่าเป็นงัวเนื้อ
ท้อง
แม่ท้องท้องจักเดือนเนาะ
ท้องประมาณแปดเดือน
ประมาณแปดเดือนนะครับอีกเดือนอีกเดือนนึงได้กินน่องครับได้รุ่นพร้อม นี่ อ่าอุ่นอุ่นอุ่นจะเศร้าหรือเปล่าครับเนี่ย หรือ
ยังอยู่ครับแต่ประกันท้องให้เลย
แต่ว่ารับประกันให้นะครับบ่ได้อุลตราซาวด์นะครับแต่ว่ารับประกันท้องให้นะครับเด้อ นี่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นงัวแม่หรืองัวผู้ครับตัวนี้
ตัวแม่
ตัวแม่ว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสี่พันนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาบนข้างนี้นะครับมูล งัวหมื่นสี่พันของพี่คนนี้ ตัวนี้หมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ หมื่นสี่ ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นงัวทองครับพี่น้องตัวนี้ก็ แม่ลูกเด้อครับเด้อ แม่ลูก สองหมื่นสี่ครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวสิให้เพิ่นฝากเบอร์ครับเพื่อพอมีพี่น้องสนใจตัวตัวนี้คือครบเบิดแล้วแม่นว่าสี่ตัวแม่นของเฮา
ครับ
เมื่อนี้สี่ตัวครับพี่น้องเอามาสี่ตัวอ้าวผู้ใดอยากได้งัวนำฝากเบอร์ครับ
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสองแปด
ครับ
หกหนึ่งเก้าเก้า
ครับห้อยหยังก่อนครับ
เบียร์ครับ
ห้อยเบียร์นะครับห้อยเบียร์มาจะใส่นอ
ศรีรัตน์
ศรีรัตนะนะครับพี่น้องครับห้อยเบียร์ศรีรัตนะนะครับเด้อผู้ใดอยากได้งัวนำนะครับก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับพี่น้องครับ งัวแม่เด้อครับเด้อนี่ มื้อนี้เบิ่งงัวเลี้ยงไปก่อนครับพี่น้องครับนี่งัวเลี้ยงสวัสดีครับในห่างแหวง สวัสดีครับผม ว่าเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันนะครับแม่เพิ่นท้องมันม่านหรือยัง
ยังยังยัง
ยังเนาะ
ง้อกำลังได้ลูกมันกำลังได้เจ็ดเดือน
แม่ อ๋อลูกเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ ของในห่างแหวงในหอยแหวงนะครับโอ้ยทางนี้เป็นตาย่านนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อนครับ ไปแล้ว งัวงามคูเพิ่นนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ อ่านี่ของในห่างแหวงนะครับเด้อเนี่ย ในหอยแหวงเนี่ยรัด ลูกอายุเจ็ดเดือนเพิ่นมา
แม่น
นะครับแม่ก็โครงสร้างดีอ่ะว่า
ง้อลูกแรกง้อลูกแรก
ง่วงง่วงลูกแรกเนาะ ง่วงลูกแรกสูงดีอยู่นะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง
แม่น
รับประกันตำหนิพร้อมนะครับพี่น้อง
ผมหมายว่านาคายจู้นะ
ให้หัวหน้าค่ายจูงเพิ่นนะ
ว่านาขายเป็นเพื่อนดอก
เบิ่งคักๆครับพี่น้องครับงัวสองหมื่นกว่าแม่แม่ลูกนะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
เก้าหกห้าเจ็ด
ครับผมในห่างแหวงกันทะล่มนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรเข้ามาครับพี่น้องครับ
ต่อได้อยู่ดอก
ราคานี่ต่อรองได้ไกลๆไปส่งฟรีพร้อมนะครับ
พี่พ่อพี่พ่อ
ไกลๆไปส่งฟรีพร้อม ว่าเพิ่นราคา สองหมื่นกว่าแล้วแต่สิขาย
เดี๋ยวแต่สิขาย บอกคนนี้แล้วแต่สิขายเพิ่นดอก
<laughs>
ขายแล้วก็ไปเอาเงินเรารักไว้เตรียมไว้
ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศสวยๆครับเวลาประมาณ เก้าโมงแล้วครับพี่น้องครับตลาดยังคึกคักอยู่ครับพี่น้องจริงๆแล้วเป็นมือบุญนะครับเพิ่นว่ามือบุญหลายหม่องหลายบอนเฮ็ดงานเข้าพรรษานะครับจัดเทศกาลเข้าพรรษาเฮ็ดให้เกษตรกรบ่หลายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าหลายกว่าทุกหม่องทุกบอนนะครับเกษตรกรเขามาเสริมว่าเลี้ยงนะครับ ในหอยหน้าห่างก็ค่อนข้างที่จะเขามาหนาตาครับพี่น้องครับการซื้อขายคึกคักครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่ ราคางัวก็ หลายคนก็ว่าปรับขึ้นนะครับพี่น้องครับ ราคางัวมีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับแสดงว่านี่ในห้างเวียดนะครับในห้างในห้างเวียดนี่ เขาเขาค่อนข้างที่จะหลายครับอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นในสามตลาดนะครับมันเป็นตลาดหม่องนี้มันสิเป็น อ่าตลาดที่ราคาบ่ค่อยแพงส่วนใหญ่ก็เกษตรกรเพิ่นเอามาขายเองนะครับซื้อขายกันเองนะครับเฮ็ดให้ราคาบ่ได้ผ่านมือนายฮ้อยปานใดนะครับ เฮ็ดให้อ่านายห้างหลายๆคนเพิ่นก็เลือกที่จะเข้ามาซื้องัวอยู่ตลาดนี้ครับ นี่ปิดไปแล้วครับพี่น้องครับ ปิดไปแล้วนะครับ ลักกระท้อนนะครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อขายกันเท่าใดเด้อครับเด้อ สองร้อย ปิดกันแล้วนะครับเป็นนายห้างเวียดนามเป็นคนซื้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับย่างไป รอชมนะครับ การขึ้นงัวนะครับแล้วก็ งัวร้อยใดเพิ่นซื้อเท่าใดแน่นะครับอยู่ ท่าขึ้นนะครับพี่น้องครับแนวท่าขึ้นงัวครับพี่น้องครับ เต็มเต็ม
สองหมื่นขายไหม
สองหมื่นสองหมื่น
เออมันหอดทุนพอใหญ่แล้วอ่ะ
สองหมื่นได้เปล่า สองหมื่น สองหมื่นแล้วบ่หอดทุนพ่อใหญ่ เท่าไหร่ขาย ยังว่าจะเอาสาม ไอ้สามพัน วางสาม
สองหมื่นสามครับพี่น้องครับ
สุดแล้ว
อยู่สมปอย อยู่สมปอยบ่ได้หลายบ่ครับจังมาตอนนี้ ฮะ
สิบเก้าตัว
สมสมปอยได้สิบเก้าตัว อันก็มาต่ออยู่นี่ต่อนะครับต่อแยกกันช่าง
เท่าไหร่
ให้สองให้พันหนึ่ง
สองหมื่นพัน เพราะยังยังขาดอยู่เลย
พ่อใหญ่ลังเลแล้วบาทเนี่ย
เต็ม
สองพันเพิ่นนะพ่อใหญ่ขอสองพัน นี่ครับงวดตัวนี้ บักเทิกใหญ่เพิ่น พ่อใหญ่สิได้ขายบ่นะครับพี่น้อง ในห้าง ลาดลี่นะครับลาดบุรี
อะไรไป จ้าห้าร้อยไหม จ้า
กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับเต็มรถแล้วนะครับ ซื้อสองมือครับเหมือน ซื้อสองมือครับซื้อจาก สมปอยนะครับแล้วก็มาซื้ออยู่นี่ใส่นะครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับเตรียมตัวกลับบ้านครับพี่น้อง
สิบปีแล้วจ้า
ได้ ครบแล้วครับครบตามจำนวนนะครับพี่น้อง